วันนี้น่าจะเป็นคอนเทนต์ต้นปีนะ
ต้นปีครับพี่
ต้นปีแล้วเราก็ได้โพสต์เป็นในเพจแล้ว อันนี้คือ
ตั้มครับตั้มไฮรัก
ตั้มนะตั้มไฮลัก
ใช่ครับ
น่าจะเป็นกระบะคันแรกในเพจนะ ไม่ค่อย
ไม่เคยเห็นนะไม่เคยวิ่งในกระบะไม่เคย
ไม่เคย <laughs> นะแต่คันนี้น่าจะเป็น JDM นะแล้วก็น้องนิก
นี่ครับพี่
อันนี้ก็ดีไว้ตั้งนานแล้วก็เลยมาวันเดียวกัน วันนี้จะมาได้เจอสปูนแน่นอน ไม่ใช่สปูนนี่มันเป็นสตูนนะ
การ์ตูนพี่
แม็กสตูนนะ
<laughs> อีโวอีโว
แม็กสตูนแม็กสตูนอีโว เลก้าด้วยนะ ก้านะครับ ก็ขอบคุณ เขาเรียกว่าอะไร FC แล้วกันนะอ่ะ
ได้ได้ขอบคุณครับ
ครับที่มาไม่ลงนะ
<laughs> ไม่ลง
โอ้รถเขาเงามาก สายกระบะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราแจกสติ๊กเกอร์ก่อน แปะเลยพี่ผมให้แปะเลย
อ๋อได้ครับ
ผมจะได้ถ่ายเก็บไว้เลยวันนี้ก็คนที่ได้มาถ่ายเราก็จะมีของเล็กๆน้อยๆให้นะครับ
ครับ
นะ
ได้เลย
งั้นเดี๋ยวที่เหลือพี่เก็บไปเลยแล้วกัน
ได้ได้ครับขอบคุณมาก
เอาพี่แปะอันหนึ่งก่อนอ่ะแปะตรงไหนพี่
ตรงนี้เลย
แปะไหนที่มันแบบว่าลอกง่ายๆแล้วกัน
เด่นเด่นตรงนี้เด่น
<laughs> อันไหนที่ลอกง่ายๆพี่ก็แปะตรงนั้นพี่ก็บอก
ครับ
อันนี้เป็นติ๊กเกอร์ทอย่นะครับเนาะ
ปึ๊บนี
เดี๋ยวอันนี้ก็ให้พี่เก็บไว้เลย
ได้ขอบคุณมากครับ
มีอันไหนรู้อันไหนอันไหนคืออะไรรู้ไหม
โอ้ยน้องคนนี้นี่ติดตามอยู่ครับ
น้องนี่ชื่ออะไร
<laughs> เออไม่เคยดูชื่ออะไรนะ อีอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่นี่นะคุณครูชื่ออะไรนะ
ไอสื่อไอสื่อน้องไอสื่อ
<laughs> ไอ ไอไอเซอร์เออ
ไม่ใช่คุณครูนะอ๋อไม่ใช่สติกเกอร์จุดกลางเต็นท์ด้วย
ใช่ <laughs>
อันนี้เป็นสติกเกอร์โทฟุยะนะครับ
ได้ขอบคุณมากมากนะครับ
มีเฉพาะในงาน
ครับ
นี่ครับมีงานแล้วก็แปะเป็นน้องไอซ์นะครับ
ครับ
ไอซ์นี่ครับโอ้โห มาเรามาเปิดคลิปแล้ว ส่งรูปมานี่คือลุ้นไหมพี่หรือยังไง
ตื่นเต้นดีครับ
โอ้ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกเพจผมธรรมดาพี่
<laughs>
โอ้อันนี้น่าจะเป็นกระบะคันแรก เดี๋ยวเรามาชมกันก่อนดีกว่า อันนี้มันคืออะไรบอกเพื่อนๆก่อนพี่อ่ะ
อันนี้เป็น Mighty X ครับ LM80 ใช่
Mighty X น่าจะสมัยผมอยู่ประถมมั้งที่บ้านน่าจะมีคันหนึ่ง
อ๋อครับ
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ยุคตั้งแต่ปี 90 ถึง 96ใช่
90 เลย 90 เลยแต่ที่บ้านน่าจะเป็นกระบะแคปป่ะพี่
ครับ
แต่อันนี้คือยังไงพี่สิ่งที่พิเศษ
อันนี้ สิ่งที่พิเศษคือเขาเรียกว่าช่วงสั้น
ช่วงสั้น
เป็นช่วงสั้นใช่เป็นช่วงสั้นแท้
คือยังไงช่วงสั้นพี่พาไปดูหน่อย
มันเป็นรหัส LN80 ครับ
ช่วงสั้นคือ
ช่วงสั้นให้นับง่ายๆครับเป็นตอนเดียวแต่มี4ขอ
นับ ก็ 1 2
1 2 3 4
อ้าวแล้วมันมีช่วงยาวด้วยครับ
ช่วงยาวก็มี5ขอนะครับกระบะพาณิชย์
อ้าวแล้วอย่างนี้สี่ขอมันออกมาจากโรงงานตอนนู้นไหม
ใช่ใช่ก็
มีด้วยเหรอ
มีครับแต่ว่า
น้อย
น้อยน้อยมีไม่ค่อย
เหตุผลคือทำไม
คือช่วงสั้นเนี่ยมันจะขายดีในช่วงแถวภาคเหนือเพราะว่า มันช่วงรถมันสั้นกว่าชาวบ้านเขา
เลี้ยว อ๋อ
มันทำให้เลี้ยวง่ายเวลาขึ้นเขาลงห้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันสบายพวกชาวเขาเขาจะซื้อไปขนของแล้วก็ขึ้นเขาง่ายกว่าช่วงยาว
ถ้าผมชอบ
ครับ
ดันได้ช่วงยาวมา เราถอดไอ้นี่มาได้ไหม
มันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างถ้ามัน
มันต้องตัดคัสซีครับ
ตัดคัสซีเลยอ๋อไม่
อ๋อต้อง
ใช่มันไม่แนะนำ
เหมือนกันเลย
อ๋อ
เพราะว่าช่วงล้อเขาสั้นสั้นจากล้อหน้าไปล้อหลังสั้นนิด
อ๋อ
มันไม่ได้ครับซีคนละ
เดียวเอง
ไม่ได้เลย
ไซส์อ๋อ
ใช่ครับ
ตอนแรกเราก็คิดว่าโรงงานคงไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากก็คือคัสซีเดียวกัน
อ่า
ใช่
แล้วก็ท้ายสั้นมาใส่
ครับ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย ตอน
โอ้
ออกป้ายแดงนี่จะถูกสุดกว่าชาวบ้านเลยตัวช่วงสั้น
อืม
แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นแพงสุดกว่าชาวบ้าน
ตอนนั้นป้ายแดงเท่าไหร่พี่
ตอนนั้นแสนกว่าบาทนะ
แสนกว่าบาท
ใช่
แล้วตอนนี้อะพี่
ตอนนี้เห็นสวยๆก็200,000นะ
200,000ช่วงสั้น
ใช่ช่วงสั้น
โอ้โห
ครับ
จุกจิกไหมพี่คำถามสายกระบะ
ถ้ากระบะจริงๆแล้วถ้าเป็นเดิมๆของเขาเนี่ยเขาไม่งอแงเลยครับถ้าเครื่องเดิมเขานะ
ไม่เอาไง อันนี้เครื่องเดิมไหมไม่น่าใช่
อันนี้ไม่เดิมอะครับอันนี้เป็นเครื่องวีโก้ละ
โอ้
ใช่
ผมถามหน่อยพี่ได้มาเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้ว น่าจะแพงกว่าตัวรถยัง
โอ้โห เยอะเยอะครับเยอะเยอะทำไปเรื่อย
<laughs> เยอะ หมดอะไรไปเยอะพี่
เพราะทำไปเรื่อยครับทำไปเรื่อยๆอย่างล้อเบรกช่วงล่างอะไรเนี้ยก็มันก็ ท่วมราคารถละ
ผมถามหน่อยอย่างช่วงล่างเราอยากรู้นะเวลาจะโหลดหรือว่าจะอะไรเนี่ยมันต่างกับรถเก๋งไหมพี่อ่ะ
ครับ ต่างครับ
นี่คือถามไม่รู้เรื่องเลย
เพราะว่าช่วงล่างรถกระบะเนี่ยจะไม่ใช้สปริงจะเป็น torsion bar
Torsion bar
ใช่อย่างล้อหลังก็เป็นแหนบ
ก็เป็นแหนบ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ระบบมันจะไม่เหมือนกับรถเก๋งเลย
เอาแล้วอย่างนี้เวลาของแต่งก็คือ ใช้ของใหม่ได้หรือว่าต้องตรงยุคมันพี่
ส่วนใหญ่ที่เขาเปลี่ยนกันก็คือเปลี่ยนโช้ค
เป็นโช้ค
เปลี่ยนโช้คหลักๆก็คือโช้ค
แล้วก็ข้างหลังอ่ะ
ก็ข้างหลังก็เหมือนกันครับส่วนแหนบก็ จะแล้วแต่สูตรของทางร้านแต่ละร้าน
โอ้แต่ละคือทำได้
ทำได้จะโหลดมากโหลดน้อย
อ่ะผมอยากรู้เบ็ดเสร็จจะโดนช่วงล่างนี่จะโดนประมาณเท่าไหร่
ก็ เอากระบะเอาดีๆนี่ก็ ถ้าเป็นโช้คดีๆก็ประมาณหมื่นไปปลาย20,000 ก็น่าจะจบแล้ว
อ๋อก็ยังได้อยู่ก็ยัง
ก็น่า
ได้อยู่
ได้อยู่
จะจบแล้ว
ได้อยู่
ใช่
รถเก๋งน่าจะมากกว่า
รถเก่งมากกว่า
ยืนพื้นที่20,000กว่าแล้ว
ใช่ใช่โช้คสตัดดีๆใช่
<laughs> รถเก๋งสตาร์ทคือ 19,000 20,000แต่นี่ก็คือหมื่นกว่าก็ได้ครบชุดแล้ว
ใช่
ที่เหลือก็ล้ออันนี้มันเป็น5รู114หรือ5รู100ผม
114ครับ
114เอาก็หาง่ายอยู่
114 ใช่
แต่ราคาก็แม็กก็แพงอยู่
ใช่ครับ
โอ้โหนี่สวยนะกล้วยด้วย
มีเบรก
ในกล้วยไทยอา
ด้วย
ไพอาด้วย
8ครึ่ง 9ครึ่งแท้นะฮะ
โอ้โหออฟเท่าไหร่พี่
เออออฟผมจำไม่ได้ จำไม่ได้
กระบะนี่ก็คือใส่อะไรก็ได้มั้งออฟไม่ต้องเลือก
ก็ มันหาของให้ได้ก่อนดีกว่าเพราะว่า
หาได้ก่อน แล้วเดี๋ยว
เออ
ค่อยเติม
แล้วเดี๋ยวค่อยบอกจะเอารถมากรถน้อยแล้วก็เสริมอะ
โอ้โห
แดปเตอร์ได้
วันนี้คือมาเปิดโลกเลยนะ <laughs>
ใช่
ส่วนโลก
ผมมาเปิดโลกเลยนะ
เคยได้ยินพวกกันโหลดนี่คืออะไรใส่กล่องโหลดเหรอพี่กล่อง
ใช่ครับใช่ครับล้อหลังเขาใส่
อ๋อ
กล่องโหลดคือ
ผมไม่เข้าใจเรื่องกล่องโหลด
ก็คือ มันจะเป็นกล่องรองอยู่ที่แหนบอะครับให้รถมันเตี้ยลง
อ๋อก็เหมือนกล่องมันเตี้ยลง
มีเห็นไหมพี่
ใช่ อันนี้ต้องมุดเข้าไปดูครับนี่
คันนี้
เห็นกล่องโหลดสีฟ้าๆสีน้ำเงินเห็นไหมครับ
ผมลองดูจากกล้องก่อน
นี่คือกล่องโหลด
ไหนดูซิอ๋อ
ใช่อันนั้นเขาเรียกกล่องโหลด
อันนั้นคือกล่องโหลดอ๋อเอา
ใช่ครับ
แป๊บนึงนะ
จริงเกิดมาผมไม่เคยรู้นะ
เนี่ยนะกล่องโหลด
ใช่ครับ
ว่าที่เขาเรียกสี่ขอคือนับไอ้ตัวนี้ผมไม่รู้จริงนะ
ใช่ใช่
ผมไม่รู้จริงผมเคยได้ยินนานแล้ว
เฮ้ย ผมอะก็ไม่รู้ผมก็คิดว่าไอ้4ขอ5ขอแล้วก็คิดว่าเป็นรุ่น
เป็นชื่อเรียกอะไรอย่างนี้
อ๋อไม่ใช่
อ๋อตะขอ
น้ำคือตะขอ
คือขอนี้
1 2 3 4
อ๋อ ใช่
แล้วก็มีกล่องโหลด
กล่องโหลด
อืม
มีอะไรที่ผมอยากรู้วงการนี้
โอ้ถ้าเกิดอย่าง
ชอบด้วย
อันนี้มายังไงจากโรงงานแล้วพี่
อันนี้เป็นสลูปของพวกตัวนอกอะครับ
แล้วก็วิธีการทำคือเจาะหรือว่าเลาะตะเข็บหรือยังไง
ใช่ เจาะเจาะเจาะครับ
อ๋อเจาะเอา
ต้องเจาะ
แล้วก็ขอบยางก็เลาะอ๋อคือ
ใช่แต่มันเป็นของตรงรุ่นนะครับ
เอามาเม็ดอาร์คตรงนี้อ๋อรู้แล้วก็คือเจาะมาแล้วก็ใช้เม็ดอาร์ค
ใช่มันเป็นของตรงรุ่นมันก็ใส่ได้เลย
ถามเลยพี่น้ำเข้าไหม
ไม่เข้าครับ
ไม่เข้าถ้าสาดแรงๆก็ไม่เป็นไรขอบยาง
ไม่เป็นครับ
นี่ครับกระบะและทำไมต้องเอาแบตย้ายมาอยู่นี่ด้วยพี่
ต้องการเก็บห้องเครื่องให้
อ๋อ
สะอาด
และไอ้อย่างเงี้ย
อย่างนี้กระจกก็มีราคานะครับบานหนึ่งก็ตอนนี้
คือล็อกข้างในได้ใช่ไหม
ใช่เราเปิดได้ครับ
แล้วถ้าปวดเจาะข้างนอกไอ้นี่ไม่ใช่จุดอ่อนนะ
ไม่มันมีตัวล็อกข้างในครับ
อ๋อไม่เกี่ยวกันก็เหมือนกระจก
ใช่ ใช่มันเป็นของพวกรถโฟวิลลุยป่าครับ
โอ้นี่ครับ พี่เขาออกงานมาเยอะนะเนี่ย90เชงช่วงสั้น
อืม
สตรีเมทัล XO มีหมดเลยนะครับ
อันนี้ผมเคยเจอคายกาแฟ
คาคอฟฟี่
ใช่
เป็นไงพี่งานคายคอฟฟี่
ก็ดีครับดีครับเพื่อนเยอะดี
ไปกี่โมง
โอ้ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4
ตี 4
ตี 5นี่ถ้าไปไม่ถึงนี่ไม่ได้จอดที่ดีๆนะครับ
โอ้โห วันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกอะเดี๋ยวเรากลับมาเรื่องช่วงล่างเดี๋ยวเรามาเริ่มภายในก่อนดีกว่ามาแล้วค่อยไปเครื่อง
ได้ครับ
วันนี้มาเปิดโลก นี่ก็คือ กันศาสตร์ตามรุ่นเลย
คืออันเนี้ยมันประตูก็ไม่เหมือนชาวบ้านอีก
ไม่เหมือนอีก
เขาเรียกประตูหูช้างมันจะมีหูช้างเปิดนี้เครื่องไมตี้ปกติจะเป็นกระจกแบบ
ใช่ใช่ใช่
ที่แบบว่ามันจะแบบเหมือนพวกรถเรโทรเลยนะพี่อ๋อ
ใช่เปิดได้เปิดได้
อันนี้เหมือนญี่ปุ่นมีเยอะเพราะญี่ปุ่นเขาไม่ค่อย
อ่า
ใช่
เปิดแอร์กันเขาก็อันนี้จริงๆไว้สูบบุหรี่ใช่ไหม
อ่า
จริงครับแล้วเมื่อก่อนมันไม่มีแอร์ไงมัน
อ
เออ
เปิดแล้วดักลมืเข้า
ม
ดักลมเข้า
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยกันศาสตร์นี่มันก็ยิ่งหายากเพราะว่ามันไม่มีใครทำสั้นแค่นี้
พอดีอีก อ๋อ
อ่าฮะ
มันโปรมันยาวไปถึงนี่
อ้าวสมมติตอนนี้
ก็ต้องเบิก eBay
อ๋อแล้ววัฒนาการ
อ๋อ
อเมริกา
จีนเจินก็ไม่มี
จริงก็ไม่มีมันรถมันเก่าแล้วครับ
ก็ไม่
เขาก็ไม่ทำแล้วขาย
ผลิตทีเป็นร้อยชุดอย่างเงี้ยเขาจะไปขายใครใช่
ทำกัน ไม่คุ้ม
แพงไหมพี่
ก็ถึงไทยก็อยู่ประมาณ น่าจะประมาณ4,000
อืม
4,000ก็แหมพ่อคุณแหละมูกงมูเก้นมันก็เหมือนกันแหละ
อ่า ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็คือคาร์ฟสแควร์
ใช่ครับ
แต่ไม่ตรงแน่นอน
ไม่ตรงไม่ตรง
ก็เจาะเอาเลย
แต่มันมีรูมาให้นะเพราะปกติกระจกเดิมๆมันจะเป็น
อ๋อเป็นออกมา
ปกติ ใช่
อ๋อ
คล้ายๆแก๊สกระจกคล้ายๆแก๊ส
อ๋อ
ผมถามเลยพี่มีคอมเมนต์หนึ่งผมงงงูเหลือมมันคืออะไรงูเหลือม
สติกเกอร์ครับ
อ๋อเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
อันนี้คือ ตรงรุ่นตรงยุคมันต้องเป็นลายนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
งูเหลือม
ใช่ใช่จริงๆเขาเรียกสายลุง
สายลุงโหมีหลายชื่อ
แต่ว่ามันลายเหมือนงูเหลือม
มันมีหลายสีอะพี่หรือว่ามีแบบสีเดียว
อ๋อ
สีเดียวครับจริงๆแล้ว
สีเดียวเลย
มันออกห้างมันก็แปะมาให้นะแต่เราอะแกะทิ้งกันสมัยก่อนต้องแกะ
อืม ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ต้องหากลับมาแปะ
ใช่คือผมเมื่อก่อนรถที่บ้านมีมาสด้าก็จะมีสติกเกอร์ติดมามาสด้า
อ่า
แกะทิ้งออกไม่สวย
ทันเดอร์ใช่แกะทิ้งแกะทิ้ง
แต่ที่อ๋อ
เดี๋ยวนี้ต้องหากลับมาแปะ
แต่โหย้อนกลับไปเลยนะ
อืม
อันนี้คือดั้งเดิมเลยพี่หรือว่า
อันนี้ตั้งไม่เดิมครับแปะใหม่แปะใหม่แต่ลาย
ก็
อ๋อได้มาอะไร
เดิม
โรงงานหรือว่าสั่งทำพี่ก็คือเบิกโรงงาน
อ่า เดี๋ยวนี้เขามีแบบมี store ทำใหม่
มีหมดแล้ว กลับมาใหม่แล้วไม่ยาก
ใช่ ใช่
คิ้วเขามาดูภายในดีกว่ามา
อ่า
ยังไม่ทันไปไหนเลยพี่เขาก็งงเลยมันถึงใส่เลย โห นี่ก็ ภายใน 90 เลย จริงๆโตต้าเขาออกแบบมา10 กว่าปีนี่ เหมือนเดิมนะ
ใช
ภายในคล้ายๆกัน
่
คล้ายๆไอ้แบบนี้ไหมอย่างนี้
ครับ
ไปดู FT86 ได้ไม่ต่าง
อย่างนี้เลย
ไม่รู้วิวัฒนาการภายในโตต้าคือเขาประมาณนี้
เบาะใหม่มาก
อ่าบอก
อันนี้หมอนตัน
อันนี้หัวตะข่ายครับแต่ว่าสีนี้จะหายากหน่อย
หัวตะข่าย และหมอนตันคืออะไรพี่
คือตรงนี้มันจะทึบครับ
อ๋อเขาเรียกหมอนตัน
หน้าหมอนตาลแต่นี้เรียกหัวตะข่าย
หัวตะข่ายนี่ภายใน
ใหม่มากคือ
ครับ
นะ
แบบ รถใหม่ๆอายผมบอกเลย
นี่กี่ปีนะ20แล้วมั้ง
อันนี้30แล้วครับ
30แล้ว
30
โอ้โหดู โอ้มีอย่างนี้ด้วยผมขอลองนั่งฟิลก่อนสมัยย้อนไป
สมัยตอนนั่งไปโรงเรียน
<laughs>
คุณปู่ขับไปส่งอะไรประมาณนี้
โอ้แต่ยุคนั้นไม่มีครับสแควร์นะไอ้ใช่ป่ะไม่ใช่เรียกอะไรนะซูมซูมซูม
ซูมซูมซูมก็มีผสมของใหม่
ซูม
ใช่ใช่ใช่คันนี้จะแบบผสมสารครับไม่ใช่แบบ
บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นดิฟฟี่ ZD ป่ะแต่เป็นตัวแรกป่ะ
ดิสเพย์ครับดิสเพย์
อ๋อ โอ้โห
แผงประตูนี่คือเดิมเลยหรือว่า
มาพร้อมประตูครับ
มาโอ้
เพียงแต่ว่าเราเอามาหุ้มใหม่ละ
โอ้ใหม่ละ
ของเดิมมันผุหมดแล้วครับ
นี่เป็นรถสปอร์ตเหมือนกันนะ
สองประตู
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 นั่งได้อันนี้เป็นเข็มไมล์ผมเห็นเป็นไมล์
อันนี้เป็นอเมริกาครับ
อ๋อ
จะบอกความเร็วเป็นไมล์ต่อชั่วโมง
เป็นเมกาเทอร์โบเช็ค
ก็ตัวนี้มีทั้งที่ญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาใช่ไหมพี่
ครับ มีหมดครับขายตัวนี้ขายทั่วโลก
ทั่วโลก
ที่ของแพงของแพง
ใช่ใช่
อะไร
ใส่แก้วที่ใส่แก้ว
ไหนเนี่ยนะ
อ๋ออันนี้ของธรรมดาครับ
ธรรมดาเนี่ยคุณมั่วคุณไม่รู้เรื่องไง
ใช่ เออเออ
ตอน
คุณมั่วเนี่ย
EG ผมมันแพงอ่ะตอน EG ผมอ่ะ
คุณมั่วนี่เขาบอกของธรรมดา
มีหัวเกียร์อะไรพวกเนี้ย หัวเกียร์เทีย
มีอะไรพี่อันนี้เราไล่ไปถึง
โคนาดี้
นี่เปิดโลกกระบายนะ
ครับ
แต่ก่อนต้องใส่แม็กไลเนอร์
ใช่ใช่สมัยนี้ไม่ต้องละ
ไม่ต้องแล้ว เป็นพยางไม่ได้ขนแล้วมั้ง
ไม่ได้ขนอะไร
ไม่ได้ขนอะไรแล้ว นี่ที่ไหนได้ขอดูล้อกับยางก่อนโอ้โหใส่ตองแปดด้วย
ใช่ใช่28
ตองแปดแต่นี่กว้าง9เหรอแต่อยู่กับกระบะมันก็ดูไม่กว้างนะ
ครับ
2 2 5อ๋อ4 5 10 16
16ครับ
16ยางก็น่าจะหายากอยู่นะไซส์แปลกๆใช่2
ยางหายากไซส์นี้หายาก
2 5 4 5 16
เลยสุดท้ายก็ต้องเบิกใหม่แล้วมันหา
เบิกญี่ปุ่นนะพี่หรือว่าเบิกใหม่เลย
เบิกบ้านเราเนี่ยแหละครับ
มีอยู่
ก็สั่งเอาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
โอ้โห มีอะไรพี่ไฟท้ายอะ
นี่คือเรียกไฟท้ายอเมริกาส
อ๋อ LED
เปคมันเป็นอเมริกาบ้านเราไม่มีมันเป็น LED
โอ้แต่ก็แต่ง
ฝาท้ายก็ไม่เหมือนใครเพราะปกติมันจะเปิดข้าง
นี่ก็แต่งผสมญี่ปุ่นอเมริกานะเอาที่ชอบเลย
ๆใช่ใช่ครับ
อันนี้
อ๋อมันเปิดตรงนู้น
ใช่มันเปิดตรงกลาง
เป็นอเมริกาพี่
ใช่บ้านเราไม่มีอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อันนี้มันจะเป็นเปิดตรงนี้
บ้านเราเป็นอย่างนี้ เหล็ก
ซึ่งญี่ปุ่นก็จะเป็นตรงนี้
ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้เป็นอเมริกาคือ พี่ใส่อะไรที่มัน
แปลว่าที่เปิดแบบนี้มันมีมาตั้งแต่ยุคนู้นแล้วเหรอ
ไม่ผมว่าอะไรที่มีน้อยพี่เขาเลือก
ประมาณนั้น
เพิ่งรู้ว่ามีที่เปิดแบบนี้ตั้งแต่30
นะ
ปีที่แล้วเหรอพี่
สวยสวย
ครับ
เราขอดูเครื่องพี่ดีกว่า
ได้ได้ครับ
แล้วค่อยถ่ายรูปก็เป็นพวงมาลัยนาดี้ทั่วไป
ใช่พวงในนาดี้
โอ้ยมีอะไรเพิ่งเปิดเครื่องพี่อ่ะ อันนี้คือ เขาเรียก ฝาอะไรนะฝาใส
ครับสายกลางอากานะสายกลาง
อุ้ยเดี๋ยวดูอ๋อ อากานะแล้วก็
ชุดหน้าก็เป็นเขาเรียกว่า LN 106
LN 106คือ
ครับ คือ
ของอเมริกา
มันคือถ้าเป็นไมตี้ยกสูง
อ๋อพวกโฟวิล
ครับมันจะหน้าตาจะเป็นสไตล์อย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้หมดเลย
ใช่ ตัวสูงมันจะ คือเหมือนวีโก้แปลงหน้าฟอร์จูเนอร์
อ๋อ
feel เดียวกันเลยครับไมตี้แปลงหน้าเป็น106อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ
เอาง่ายคันนี้คืออะไรมีน้อยพี่เขาจับใส่หมด
ครับ
ผสมผสม
ผสมหมด ดูเครื่องดีกว่า ขอเปิดอย่างนี้เลย นี่เลย โอ้โห
เนียนกิฟ
เนียนกิฟนี่ใช้ทุกวันป่ะพี่หรือไม่ได้ใช้
อ๋อไม่ค่อยได้ ก็
ขับยากหรือไงครับ
ออก ขับง่ายครับขับง่ายประหยัดน้ำมันสตาร์ทชิ้นเดียวแอร์เย็นเพลงเพราะ
เห็นนะ อันนี้คือเครื่องอะไรครับอยากรู้พี่
3,000 1 KD 3,000วีโก้ครับ
คือของวิโก้ตัวปัจจุบันหรือว่าตัวก่อน
ตัว ไม่ครับอันนั้นรีโวคือตัวปัจจุบัน
อ๋อตัวเมื่อ 5-6 ปี
อันนี้คือตัววีโก้แชมป์ครับสปอร์ตไรเดอร์เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะฟอร์จูเนอร์
โอ้ไรเดอร์ ฟอร์จูเนอร์
ฟอร์จูเนอร์แชมป์
แล้วก็เอามาใส่
ใช่ใช่
แปลงเยอะไหมพี่หรือว่าไม่ยุ่งยาก
ต้องทำแท่งเครื่องใหม่ ครับ
จุดยึดอะไรก็ขับปกติเหมือนกระบะ
ต้อง ใช่ใช่ครับ
ผมถามหน่อยทำไมถึงเลือกใส่เครื่องตัวนี้
คือ เราทำรถเพื่อที่ต้องการแบบคือทำรถเนี่ยเรามันต้องมีแบบ คือเราต้องหาจุดว่าเราจะแต่งแนวไหน
อืม
เดิมๆใส่แม็กโหลดหรือว่าแนวแบบ
อืม
พลิกหน้าของเราไปเลยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบ วางเครื่องไปเลยไหนๆก็แต่งแบบฉีกไปละฉีกคนอื่นไปละ
ฉีกไปแล้ว
ก็วางเครื่องฉีกไปเลย ตอนแรกก็เล็งพวกดีแม็กอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันมา
ไม่อยากข้าม
ใช่มันก็โตต้าไปเลย
นะมาเปิดมาอุ้ยดีแม็ก
อืมใช่
มันดีแม็กมันวางแล้วจบครับเพราะ
อันนี้
อ๋อ
ชุดสายไฟมันน้อย
อ๋อผมว่าคนเล่นเยอะ
อ๋อ
ที่มันวางเขาว่ามันไม่จุกจิก
ไม่จุกจิก
ใช่
อันนี้จุกจิกกว่าเหรอผมนึกว่าไม่
คือเซ็นเซอร์มันเยอะครับโตต้า
แล้วก็ต้องมาไล่สายไฟให้ขึ้นใหม่
ใช่ ใช่ไล่สายไฟใหม่หมด
จากใหม่ไปเก่า
ใช่
โอ้โหต้องมีกล่องไหมพี่หรือไง
ครับแต่ผมพยายามแบบ
ใช้กล่องเดิม
ใช้ของเดิมให้หมดเพราะว่าเราไม่ได้ไป modify อะไรแรงๆอะไรมากมายครับ
แต่เซ็นเซอร์ไม่น่าเหมือนรถเก่งมากก็มีไม่กี่อย่างไล่เอา
เน้นแต่งสวยมากกว่าไม่เน้นแรง
ผมถามพี่อย่างนี้ถ้าใครอยากรู้อยากวางนี่ต้องเตรียมตังค์เท่าไหร่
ถ้าเกิด
อยากรู้สายกระบะ
สภาพเนี้ยคือผมทำไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าเกิดวางไปเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าน่าจะมีประมาณ150,000ถึงแสนปลาย
โอ้โห พอๆกับ
เพราะเครื่องมันแพงครับ
Honda เนาะ
ใช่
เครื่องแพง
เครื่อง3,000นี่ต้องมีแสน
โอ้โห
อืม
พอเครื่องเคเลย
ก็พอๆกับเครื่องเกเลย
ใช่ใช่ครับ
ไอ้จริงอ่ะพอไอ้เราคิดว่าหลักหมื่นนะเนี่ย
ถ้าเครื่อง2,500มันก็น่าจะได้ครับ7-8 หมื่นอะไรเงี้ย
ผมเหมือนซื้อหัวมาเลยทั้งหัว
มันก็ซื้อแต่เครื่องเกียร์เนี่ยแหละครับ
โอ้เครื่องเกียร์
ใช่
6 เกียร์ปะ
อันนี้ชนเกียร์วีโก้5เกียร์ครับ
5 เกียร์อ๋อวันนั้นผมไปนั่งขับอีกคันหนึ่งแม่งมี6 เกียร์ใช่ไหม
ถ้า6เกียร์มันจะลำบากเพราะว่าอุโมงค์เกียร์ไมตี้มันเล็ก
มันใหญ่กว่
อ๋
มันต้องผ่า
า
อ
หมดเลยครับ
อันนี้ต้องผ่าพี่หรือว่าใส่ได้เลย
อันนี้ไม่ต้องผ่า
อืม
เดิมๆก็สายกระบะนี่ก็เอาเรื่องนะ
เอาเรื่อง
เราเพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้ราคาเครื่อง ไอ้เราก็นึกว่า น่าจะเค โอ้โห เสร็จนี่สวยเลยวันไหนเดี๋ยวขอไปนั่งรถพี่ลองสักหนึ่งรอบ
อ่า ได้ครับยินดี
เป็นไงพี่กับคนที่มาเล่นรถยุค 90 ตอนนี้
อืม
อันนี้ถือก็เป็น 90 ป่ะ
90ครับ
ก็ถือว่าราคาจับต้องได้
ตอนนี้ก็กระแสดีเลยครับกระแสดีคนกลับมาเล่นกันเยอะแล้วก็
ถ้าใครอยากหา 90 ก็กระบะก็ได้นะ
จริงๆก็ได้นะผมชอบนะ
ใช่
จริงๆเอาจริงๆใช้งานได้ด้วย
เอาจริงๆอ่ะ 90 จริงๆมันอยู่ที่แต่งมากกว่าอย่างเงี้ยมันดู JDM แต่มันได้แม็กกล้วยเข้ามา ถึงมันจะมี part ที่พี่บอกแต่มันโดยรวมมันก็คือ ก็รถญี่ปุ่นน่ะเนาะ
ใช่พี่
ฮะ แต่คนเล่นเยอะไหมในกลุ่ม
ก็เยอะนะครับเยอะนะครับ
คันนี้ถือว่าเป็นเซเลบไหมพี่ผมเห็นลงรูปไปนี่มีคน
คันนี้เซเลบพี่
เซเลบเลยใช่ไหม
ไม่ขนาดนั้นครับ
ผมเห็นลงรูปไปนี่โอ้โห ตายแล้ว
ครับ
สวยสวยวันนี้มาเปิดโลก เขาเรียกว่าอะไรเดีย เขาเรียกอะไรพี่ผมอยากรู้หรือว่าเรียกกระบะหรือว่าเรียกตอนถึงในกลุ่ม
กระบะช่วงสั้นก็ได้ครับ
อ๋ออย่างนี้คือให้เรียกกระบะช่วงสั้น
ใช่กระบะ90
กระบะ 90
ครับ
มีอะไรที่เขาเล่นอีกมิตซูบิชิแชมป์ไหมเอ้ยใช่ปะวะ
ที่ช่วงสั้นมีหลักๆนะครับเมตี้
ไมตี้ที่
ฮีโร่
ไมตี้หลักๆเลย
ฮีโร่
ฮีโร่ก็คือรุ่นเก่ากว่า
ก็คือโตต้า
ไอ้นี่
ไมตี้ แล้วก็ถ้าเป็นนิสสันก็บิ๊กเอ็ม
เห็นเมืองนอกอยู่
ใช่ใช่ถ้าเกิด
บิ๊กเอ็มแพงกว่าไหมพี่
บิ๊กเอ็มราคาใกล้เคียงครับ
สี่ขอสั้นก็มี
มี
แล้วมีอะไรอีก็
แล้วก ที่เล่นๆกันนะครับแล้วก็ TFR
อีซู
อีสุ
อีซู TFR อันนี้หายาก
หายากอีก
เพราะในไทยมีไม่กี่คันถ้าเป็นรถสั้นแท้นะฮะ ใช่ที่หลักๆก็มีประมาณนี้
ยากสุดน่าจะเป็น
ผม
TFR
ใช่ยากสุด TFR แต่ยัง L 200
L 200 L 200ก็มีสั้นเหรอพี่
L 200 นี่บ้านเรา ไม่ค่อยเห็นครับแต่จริงๆแล้วมี
มิตซูบิชินะ
อ๋อ
ใช่แต่บ้านเราไม่ค่อยเห็นแต่เมืองนอกก็เยอะ ใช่
คือไทยก็จะมีเป็นตัวยาวปกติ
ใช่ถ้ารถใหม่ๆก็เป็นพวก ไททันพวกรีโวอะไรเงี้ยมีช่วงสั้นฟอร์ด
อ๋อ
อะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ
โอ้โหวันนี้ขอบคุณมาก
ใช่
เหนื่อยไหมพี่กับการมาให้สัมภาษณ์
โอ้ยสนุกมากชอบครับ
สนุกมากแล้วเป็นไงคิดไงกับเพจไอทอยเลสซิ่งเนี่ยเกะกะลุกตา
ก็คือแอบติดตามมาตั้งแต่ช่วงสมัยที่แบบมีไคกาแฟ
อ๋อ
แล้วก็ โตคุยะ
อย่างเงี้ย
ครับพอเริ่มมากินแรงๆก็ ToyRacing JDM ก็มาพร้อมคู่กันเลย ก็เลยได้ติด
อ๋อผมเป็นคนทำหมดเลยพี่
ใช่ก็เลยได้ติดตามตั้งแต่นั้นมาครับ
ขอบคุณครับที่ติดตามเพจเล็กๆวันนี้มาเจอ FC ปีแรกนะ
ครับได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับ
เพราะโควิดเลยให้เราเจอกัน
<laughs>
นี่ครับเดี๋ยวเราก็มาเก็บภาพแล้วเดี๋ยวก็อาจจะไปนั่งกับพี่เขาคุยอีกรอบหนึ่ง
นะ
วันนี้ได้ความรู้เรื่องกระบะเยอะเลย
ครับ
มีอะไรฝากถึงคนที่กำลังอยากหาเล่นพี่อะ
ก็คือตอนเนี้ยเขาอยากจะ แนะนำว่าถ้าจะหาซื้อพวกกระบะช่วงสั้นอะไรเงี้ยให้ศึกษาประวัติรถก่อนดีๆแล้วก็ศึกษาคนขาย
อย่าเล่นตามกระแสเหรอ
เพราะว่าช่วงเดี๋ยวนี้โจรมันเยอะ
โจรเยอะ
แล้วก็ประวัติรถมันก็ต้องศึกษาให้ดีรถแท้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
สุดท้ายเวลาดูอะไรดู body กับดูเล่มก่อน
ดูเลขตัวถังก่อนเลยครับ
หลัง
เลขตัวถังครับเพราะว่าช่วงสั้นช่วงยาวเลขตัวถังจะไม่เหมือนกัน
มีซับอีก อ่ะผมจะถามหน่อยพี่
หรือไม่ลองปรึกษาพวกเพื่อนๆก็ได้
อย่างนี้มีแนะนำไหมอ่ะเลขตัวถังไงพี่เริ่มต้นยังไง
ถ้าอย่างไมตี้ช่วงสั้นเนี่ยจำง่ายๆเลย 80 LN 80
ของพี่มีไหมอ่ะผมไปดูตัวอย่าง
มันจะอยู่ที่คัสซีครับ
อ๋อต้อง ช่างมันไม่เป็นไรพี่ผมรู้แล้วต้องไปขูดเหมือนประกัน
ใช่ต้องดูเลขที่ ใช่
ก็คือเริ่มต้นอีกทีครับพี่
ก็ต้องดูที่รหัสตัวถังครับถ้าอย่างไมตี้เนี่ยมันจะลงท้ายด้วย 80 มี LN 80 กับ RN 80
ดู80เสร็จปุ๊บเราค่อยดูเล่มต่อ
ครับ
เสร็จแล้วก็จูงมือไปโอน
ก็ต้องดูว่ารถตัวถังตัดต่อมาหรือเปล่าคว่ำหรือเปล่าอะไร
จริงๆ ถามในกลุ่มได้ไหม
เอาถามในกลุ่มติดต่อ
จริงๆถามในกลุ่มดีที่สุดครับ
ที่กลุ่มชื่อ
เนาะ
ถามคนที่เล่นกันมานานๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
กลุ่มอะไรพี่ ในกลุ่มชื่อกลุ่มอะไรครับพี่
ใช่ถ้ากลุ่มที่ใหญ่ๆหน่อยก็กระบะช่วงสั้น
กระบะช่วงสั้น
ใช่ครับ
ถามไปปุ๊บพี่เขาช้อนทำไงวะเราไปเจอช้างเผือกมา <laughs> พี่เขาบอกไม่ใช่หรอก
ได้ ปรึกษาได้ครับ
<laughs> นะ
พี่ๆทุกคนอัธยาศัยดีครับ
ใส่เบรกแล้วนะเพิ่งเห็น
นี่ เปิดลงไหน
ใช่ใช่เอเลดเอเลด
เอเลดโอ้ยเอเลดนี่นะ ไม่ธรรมดานะคันนี้
ครับ
เอเลดล้อกล้วย เครื่อง 3,000 เบาะเลคคาโลจริงๆก็เลโท
ครับก็แบบเน้นตรงยุค
นะ ตรงยุค อันนี้ตรงยุคสายซิ่ง มีฝาแสงว่าพี่ต้องมีฝาเดิมแน่เก็บไว้อยู่
มีครับมี
แต่พอดีทำเครื่องแล้วก็เลยอยากโชว์ สวยเรียบๆผสมมากกว่าของพี่น่าจะเป็น mix นะ
ใช่น่าจะเป็นแบบแนวผสม
JDM USDM ผสมกันเอาที่ชอบ
ใช่
แต่ลงตัว
ตรงตัวผมว่าได้ล้อรถจริงๆอะล้อ fitment ล้อยางอะนะ เพราะช่วงล่างนี่กว่าจะจบนี้นานนะ
ครับ ช่วงล่างก็ถ้าหา ที่ทำดีๆก็จบนะครับ
จบโอเค นี่มา ลองนั่ง feel กระบะหน่อย
ได้ครับ ไป
ไม่รู้คุยรู้เรื่องมันนะ
เสียงมันจะดังๆหน่อย
แต่ได้อยู่ ขับบ่อยไหมพี่ไม่น่าบ่อยนะ
อ๋อไม่ค่อยได้ขับครับส่วนใหญ่อาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับขับออกมาจิบกาแฟ
ขับไปงานกินกาแฟ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวลองเสพกระบะบ้างวันนี้
แล้วขับสบาย
นี่มีสลูปด้วย
ๆใช่ใช่
ก็แอร์เย็นอยู่นะน่าจะเย็นแหละห้องเครื่อง
แอร์เย็นแอร์เย็น แอร์เย็นเพลงพอครับอ๋อเพลงไม่มีลืมไปคันนี้ไม่มีวิทยุ
ไม่พอ ก็ซื้อมาแชลแล้วกัน
<laughs>
ทำไมฟิวชอบเท่พี่ขับกระบะ
โอ้ยขับกระบะ ชอบอะครับแฟนผมยังชอบเลย
อ่ะครับ ก็ ฟังเสียงกระบาลสักหนึ่งรอบ นี่ถือว่าเสียงดังไหมพี่
ก็ ดังครับดัง ในระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงขนาดดังเหมือนพวกรถ ที่แบบเขาทำเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
ก็คือขับได้อยู่
ขับได้
นี่ขับไปไกลสุดเมื่อเท่าไหร่พี่เอ๊ะขับไปไกลสุดที่ไหนครับ
ก็พัทยาชลบุรีสุพรรณอะไรก็ไปได้หมดนะครับ
อ๋อก็ไปได้อยู่ เห็นบอกประหยัดน้ำมันนี่คือประหยัดน้ำมันยังไงครับ
ถ้าเกิด ต้องว่าไปเดิมๆครับไม่ได้ไปซิ่งซิ่งอะไรก็เลย ไม่ได้แรงอะไรมาก
อืม ระวังนะพี่มัน
มันก็โอเคเลยระดับหนึ่ง
โอ้โห พี่ ไม่ให้เตรียมตัว
<laughs>
<laughs> โอ้โหแรงอยู่ เอาเรื่องนะเนี่ย เสียงเครื่องไปก่อน โอเคก็ สั้นๆนะครับ
ครับ
สนุกสนุก ก็สนุกด้วยมันด้วย
ใช่ใช่